ไฟแดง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 
หนีแล้วหนี
แม่
เอาไหมแบบนี้ซื้อไหมอยากได้ไหม
มียังไม่มีเหรอ
อยากได้ไหม <laughs> อยากได้ไหมครับ อยากได้ไหม อยากไหม
ผมมีแข่งไหมนะ คันเป็นแสนเอง
ชอบไหมเนี่ยชิ ชอบไหมครับ อยากได้เหรอ ฮะ ไหนลองเล่นให้ดูก่อนเล่นได้เปล่าถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ซื้อ เล่นยังไงไหนทำให้ดูก่อน ถ่ายไปสิถ่ายไปเลย ชนแล้วลูกชนแล้ว ถ่ายยังไงลูกลองถ่ายใหม่สิ ไหนชี้ถ่ายมาหาคุณแม่ตรงนี้ดิถ่ายไวๆได้ไหม ชี้ลองถ่ายไวๆได้ไหม ไวๆหน่อยได้ไหม ชี้ครับ <laughs> ไม่ได้ตกเจ็บตายเลย อ้าว ไอชี้ <laughs> เป็นอะไร <laughs> ชี้เป็นอะไรครับ
ธันวาลูก ไอ้ ธันวาเลยไม่เกล เฮ้ยมัวแล้วมัวแล้ว เมษาสงกรานต์ปุ๊บเดือนหน้าก็พฤศจิกาแล้วลอยกระทงแล้ว
ร้อน พ่อ